ออกก่อนเป็นยังได้กะเลาะ ตื่นเต้นอยู่บ่
แม่นตื่นเต้นอยู่
โอ้เพิ่นยังบ่เคยเห็นกันจักเทื่อได้พี่น้องเลย
แม่น
เห็นก็อยู่แต่ในโทรศัพท์เนาะกะลอกเนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้วบ่ โอ้ฮอดแม่น้ำโขงแล้วพี่น้องเลย สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ทักทายสบายดีแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องมินตาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยตอนนี้มาฮอดที่ ครัวด่านมิตรภาพแล้วพี่น้องเลย มาฮอดแต่เช้าๆพี่น้องเลย <laughs> เพราะว่ามื้อนี้พากันตื่นเต้นนอนก็ฮอดบ่ค่อยหลับพี่น้องเลยเมื่อคืนนี่ ตอนนี้ก็มาฮอดด่านเป็นที่เฮี้ยมห้อยแล้วกำลังสิพากันไปเฮ็ดเอกสารก่อนพี่น้องเลย จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุขคนติดตามในเด้อพี่น้องเลยมากันหลายคนสมควรอยู่พี่น้องเลย เอาบุญจันทร์ โอ้ย เป็นจังใดเด้นี่ <laughs> รับมานำทาง
ลำเมื่อยลำ
รับมานำทางเลยบุญจันทร์ ถามน้องกะลอกก่อนเป็นจังไดกะลอก ตื่นเต้นอยู่บ่
แม่นตื่นเต้นอยู่
โอ้เพิ่นยังบ่เคยเห็นกันจักเทื่อได้พี่น้องเลย
แม่น
เห็นก็อยู่แต่ในโทรศัพท์เนาะกะลอกเนาะ
แม่น
ตอนนี้เพิ่นมาฮอดแล้วบ่
มาฮอดแล้ว
เพิ่นมาแต่เช้าอดีได้ทางอ้ายเพิ่นนะพี่น้องเลย ทางเฮานี่ก็พากันมาแต่เช้า แต่ว่าทางนี้เพิ่นหากระเข้าการเนาะกะลอกเนาะ
แม่น
เด้อจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC ติดตามเด้อทุกคนเลยทางเฮานี่ก็กำลังเตรียม จะออกแล้วล่ะถ่ารถก่อนทุกคนเลย <laughs>
แม่นค่ะ
วันนี้น่ะ ทางครอบครัวของน้องกระลอกนี่ก็มาทางพ่อแม่นบอกกระลอก
แม่
มี
เฒ่า
แม่เฒ่าพร้อมเนาะ
แม่น
ครบทีมงานพี่น้องเลย แล้วก็มีทางอันน่ะ พ่อเสี่ยวพร้อมบ่
แม่นพ่อเสี่ยวแม่
พ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวแน่แล้วก็ แม่น้องมินตาแล้วก็บ่นะพี่น้องเลยหลายคนอยู่ รู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นเลยพี่น้องเลยแม่น้องมินตาน่ะนอนเฮาบ่หลับเมื่อคืน <laughs> น้องก็ลอกจักเป็นจังใดนอนหลับบ่
นอนหลับ
เพิ่นไปทำผมบ่เมื่อวานนี่นะ
แม่น
เท่าใดก็กระลอกเฮ็ดผมนะ
200,000
200,000โอ้
ห้านผู้อื่น400,000ผู้ห้านผู้อื่น
เนาะ ให้น้องกระลอกเพิ่นไปจ้ำบัตรก่อนทุกคนเลยเพิ่นว่าเพราะว่าน้องกระลอกเพิ่นใส่บัตรจานสวัสดีป้าลุงในลูก
สบายดีลูก สบายดี
สวัสดีเด้อทางแม่เด้อ
เออสบายดี
โดยอาแม่นี่เคยไปฟังไทยอยู่บ่ โอ้ครั้งแรกในชีวิตเด้นี่เนาะ
ครั้งแรกเลย
เด้อคาดว่าอันน่ะบ่มีน้องกระลอกบ่มีแฟนฝั่งไทยนี่สิบ่ได้ไปได้เนาะแม่เนาะ คือมินตาได้นี่ มาเห็นแล้วก็ อันนั้นได้นี่ถ้ากันนั่งรอรถพี่น้องเลย เพื่อเพิ่นสิเข้าการกับประมาณ8 โมงกว่าๆ สาวกองนี่เพิ่นเป็นแม่เสี่ยวเนาะสาวกองเนาะโดยสบายดีเด้
อืม แม่นแม่น เด้อสบายดี <laughs> แม่นแม่นแม่น
อ พากันไปน้ำกันพี่น้องเลยเมื่อนี้ สาวกองเพิ่นนี่เพิ่นเที่ยวฟังไทยเรื่อยอยู่ ฝากเนื้อฝากตัวนะเพิ่นได้เมื่อนี้ <laughs> พี่น้องเลย พากันไปยืดผมน้ำกันซิเพิ่นเมื่อวานนี่จนมาสองคนบ่เมื่อคืนนี่นะ
เออ แม่นแหละอ่ะ
พากันรออันนั่นก่อนพี่น้องเลย รอเพิ่น
เราซื้อปีรถ
รอซื้อปี้เนาะแล้วเขาก็จะออกเดินทางเลยเพราะว่าตอนนี้อ้ายเพิ่นมาฮอด
ฮอดใส่เลย
มุกดาหารแล้วว่าซะเพิ่นรอเฮาอยู่นี่บ่ก็รอ หานเพิ่นมารอเฮาแล้ว ขอแต่ทั้งเฮาข้ามไปฮอดก็ถือว่าไปเลยพี่น้องเลย
ไปรถตู้แพงนี่คันรถถึงเนาะ
โอ้คันว่ารถตู้คันคือเพิ่นว่าน่ะแพงอยู่เนาะก็รอ
อืม
คนละ200ว่าซะ มันก็ข้าวเดียวนึงเนาะ
อืม
ข้าวเดียวก็ไปฮอดนะพี่น้องเลย เมื่อคืนนี่นอนบ่ค่อยหลับได้สกอง
<laughs>
<laughs> โอ้จึกแบบ <laughs> จักแบบใดแบบตื่นโอ้ยตื่นเต้นฮอดกวน
ตื่นเต้นนะ ตื่นเต้นแฮง เออ
น้องกระลอกอีกอันนี้นะ
เออ บอกเพิ่นบ่เคยมาเลยตื่นเต้นเลยจ้ะ
กระลอกได้เคยมาจักเทื่อกระลอกบ่ได้เคยมาคือกันนะวะ
บ่เคยมา
น้องกระลอกเพิ่นก็บ่เคยมา
บ่มีประสบการณ์มาครั้งแรก
แล้วก็เพิ่นก็ยังบ่เคยเห็นกับแฟนเพิ่นจักเทื่อได้เนาะ
เออค่ารถละว่า
ยังรอรถพี่น้องเอ้ยค่ะมาฮอดพี่แล้วตอนนี้ บุญจันทร์กระจื้อนะว่าซั่นโอ้ย
ดื้อเนาะบ่ย้านเนาะ
บ่ดื้อนะบ่ดื้อ <laughs> ดื้อคัก
ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่พี่น้องเลย
8 โมงแล้วได้ตอนนี้8 โมงกว่าๆแล้ว
เริ่มหิวข้าวแล้วได้บาดนี้
เออ 8 โมง
หันนี่คือเข่าหัน
ไม่มีเขา
แม่
นี่บรรยากาศ
อาหารบ่มี
แม่เฒ่าเฮานี่กะ
รอรถพี่น้องเลย
แม่เฒ่า โอ้ โอ้ยบุญจันทร์โอ้ แบบนี้แหละพี่น้องเลย มินตาน่ะอยู่บ้านบ่ได้มามินตาอยู่บ้าน ยันเพิ่นดื้อแบบบุญจันทร์ล่ะ
อ้าวแล้วมีบอลหลิน
โอ้
เป็นจั่งใดน้องกะลอก น้องกะลอกตื่นเต้นอยู่บ่มาฮอดนี่ฮอดจุดนี้นี่
เต้น
สิ
ตื่นเต้น
สมอยอยู่ได้กะลอกได้เบิ่งนี่จักได้ได
เฉยๆเนาะ
คือเสือๆสมอยเฮาผู้พี่นอนก็บ่หลับ
เฮา นี่ตื่นเต้นนอนบ่หลับพี่น้องคืนนี้
โอ้ยอันนี้ย่าน มันแจ้งไว้โพด
ยันแจ้งไว้โหดบ่
มันแจ้งไว้โพด
โอ้ยเนาะเพิ่นคือว่าได้เพิ่นสบายใจแล้วเพิ่นนะ
<laughs> กะลอกนี่สิ มาพร้อมเฮาบ่หรือว่าอยู่พุ่นเลยบ่จักกะลอก
ไปกลับบ่น้องกะลอก
ว่าสิไปกลับหั่นแหละวะ
ไปเบิ่งก่อนนะ
นอนอยู่พุ่นเป็นหยังคิดว่าก็ได้
<laughs>
คนเป็นคนสี ตอนอยู่พุ่นประมาณ พุ่นแหละเบิดบัตรเจ้าผู้เดือนหนึ่งพอดี
กระลอกนี่ก็บัตรออกแล้วเนาะ บัตรเพิ่นใส่บัตรเอิ้นบัตรหยังก็น้องกระลอกใส่
พาสปอร์ต
บัตรสปอร์ตบ่
ผ่านแดน
บัตรพันแดน
ได้30 วัน เป็นแล้วนะ พอดี1 เดือนพอดีพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ก็บรรยากาศล้อรถพี่น้องเลย
หลายคนอยู่เนาะ มารอรถกันพี่น้อง ว่าคิวทำอิฐเลยเฮานี่
ออกคิวทำอิดเลยเนาะ
แม่
หรือว่าคิวแรกพี่น้องเลย เฮาใส่บัตรขาวทางเฮา ทางพอน้องกระลอกเพิ่นก็ เตรียมพร้อมแล้วก็ได้
คือไปคือมันบ่
<laughs> ทั้งพ่อใหญ่ฮะ
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
บ่ถือไผถือมันก็ให้เขาจับบ่เดี๋ยวโลดสบาย
สาวกระลอก
เจ้าถือแหละสบายแล้ว แม่นมันจังบ่ท่าหลายคนบ่นั่นบ่นี่
แม่นมีแต่ผู้เดียวเนี่ยเราเคยไปเนาะ สาวน้อยดีเนาะ
แม่น
มันอยากแล่นได้มันหาย
คือทางเฮานี่ก็รวมเบิดกับหกเอ้ยเก้าคนเนาะ
เก้าคน
เก้าคน
เก้าคนทางอัน
10ถึงผู้น้อย
ก็10ทั้งบุญจันทร์แล้วว่ะ
แม่
10คนหามามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ติดทั้งผู้น้อย ติดทั้งลูกสาวกระลอกเพิ่น
10ทั้งน้องบุญจันทร์เพิ่นเนาะ
น่ะโอ้ยดื้อเลย
เจ้าบรรยากาศยามเช้าพี่น้องเอ้ยก็อากาศก็พอดีพอดีได้มื้อนี้แต่เบิ่งนี่คือสิบ่หนาวปานใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มันกว้างไงมันกว้างเพิ่นพื้น
อาจารย์
เพิ่นจื้นเด้ดีใจเนาะ
ดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจที่ได้ไปเห็นพ่อได้
กะลอกจื้ออยู่บ่บ้านเพิ่นนะ บ้านหยังก็เฮาสิไปนะ
บ้านคูสว่าง
บ้านคูสว่างบ่
โอ้บ้านครูสว่างบ่บ้านนั่นนะ
แม่นเฮาก็ ลืมแล้วเพิ่นอ้ายเพิ่นก็บอก
บ้านครูสว่างจังหวัดอุบลบ่
จังหวัดอุบลบ้านคูสว่าง
มันคูสว่างอำเภอวารินเหรอวะ
อำเภอวารินเนาะ ผมให้พี่น้อง FC เพิ่นก็ถามมาอยู่ได้ อำเภอหยังน้อว่าซั่น น้องก็ลอกว่าอำเภอวารินพี่น้องเอ้ยบ้านคูสว่างเนาะ
โอ้มี FC เพิ่นถามมาบ่
แม่น ว่าหลายๆคนก็ถาม
จังหวัดอุบลอำเภอวารินบ้านคูสว่างเนาะ
แม่น
อิจฉาเจ้าสาวเพิ่นเด้
<laughs> ทางเฮาก็ว่าสิ หาพบกันอยู่ทางฝั่งลาวแล้วก็มันก็บ่คือคิดเนาะ
แม่น
เอาเป็นว่า FC น่ะยอมใจเจ้าได้สากะเลาะ
ไป
ยอมใจเจ้าแบบว่าน้องกระลอกนี่เป็นตัวแทนของทางอันน่ะ
สุดยอดเลยน้องกระรอกนี่สุดยอด บ้านเฮา
บ้านเฮาเลยเนาะ
ทางฝั่งลาว
ทางฝั่งลาวก็แม่น
ระดับหนึ่งเลยนะ
อันดับหนึ่งเลยทุกคนน่ะแบบว่า
บ้านเฮา
อ่า ย่องแล้วก็ส้มเชยเลยเนาะส้มเชยน้องกระลอกเด้อว่าซั่นน้องกระลอกใจเด็ดที่สุดเลย
บ้านโคกบ้านโคก แต่ว่าคือทางสาวเต็มแล้วนี่ก็ว่านางเอกของช่องเฮาอยู่แต่ก็ยังบ่ผ่านเลย คือทางน้องเต็มนี่คือญาติพี่น้องเราก็บ่เห็นดีเนาะ
แม่น
อันนี้ก็บางท่าน FC เพิ่นก็บ่เข้าใจหั้นนะ
แม่น
เห็นเพิ่นมิ่นมาอันนี้ก็ เฮาก็สิได้บอกพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะที่ติดตามมาตลอดก็ได้ คือเฮาตอนนี้เฮาก็อย่าไปติดตามมันแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
<laughs>
ทางครอบครัวเพิ่นก็บ่เห็นดีเนาะ
แม่น
แต่เพิ่นก็ฮักมักกันคือเก่านะพี่น้องเอ้ย
เก้าชิ
ตอนนี้กำลังเช็คคนอยู่ ผู้หนึ่งเฮียบ่มีผู้หนึ่ง
นับเด้อจังได๋พากันลงกันได้ <laughs> ก็ถือว่าแม่น้องมินตาก็รู้สึกตื่นเต้นได้พี่น้องเลยก็เป็นครั้งแรกเนาะที่จะได้เดินทางไกลไปที่จังหวัดอุบล บ้านคูสว่าง
ยังบ่เคยไปจักเทื่อบ่เจ้า
อำเภอวารินพี่น้องเอ้ยยังแหละ
บ่เคยไปจักเทื่อ
ทางนั้นน่ะกินฮอดงัวได้พี่น้อง <laughs> กินฮอดไก่
งัวกินฮอดควายว่าซั่น กินฮอดไก่
โอ้ย
อ่ะน้องกระรอก
ไปปะเนี่ยจังเมื่อเป็นไผสิเบิ่งงัวให้มาแบบนี้
ปล่อยไปอ่ะบางน้อย
หลาน
โอ้
คุย
โอ้ เอาไปเที่ยวเนี่ยจักบาทจักว่าสิลืมมันงัวฮอดควายพุ่นจ้ะ <laughs> เอ้ยเฮาก็ได้มาเที่ยวน้ำน้องกะลอกได้พี่น้องเอ้ย คันว่าน้องกะลอกบ่ได้คบหาหรือว่าเนาะแม่เฒ่าแม่นละว่าเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นบ่มีแฟนฝั่งไทยนี่เฮาก็บ่ได้ไปได้นี่
แม่นแหล้ว
โอ้ย บุญวาสนามีได้พี่น้องเอ้ย นี่แหละเพิ่นว่าคาดสิได้เป็นคู่กันนะบินไปขึ้นนกเจ้าบ่
บินมาคือนกเจ้า อันนี้สิบินไปเด้อนี่เนาะ
นี่สิบินไป
ทางเฮานี่สิบินไปได้บ่นี่
มักเพิ่นแฮงบ่น้องกระรอก
มาแฮ
มักแฮงว่าซั่น
ก็แล้ว มีแต่
มาถ่ายแต่เช้าเลยดิ
เนาะโอ้ยต่างคนต่างมักก่อนนั่นนี่เออ
ส่วนหลายนั้นมีแต่บ่าวไทยได้ไปหาสาวลาว
แม่น มีแต่บ่าวไทยมาหาเนาะส่วนหลายเนาะ
แม่น
อันนี้สาวลาวสิไปหาบ่าวไทยพี่น้อง
ถือว่าสุดยอดเลยน้องกะเลาะ
สุดยอดเลยสาวลาว สุดยอดเลยน้องเพิ่นนี่พี่น้อง
เด็ด คู่เด็ดเลยได้พี่น้องเอ้ยกะลอกนี่เป็นคู่แรกเลยที่แบบว่า
ส่วนหลายนะส่วนหลายบ่าวไทยมาน่ะตกน้ำโขงเบิด
ไปหา แม่น
ตกน้ำโขงทับเบิดเลย
สาวลาวไปหาสิบ่ตกน้ำโขงวะเนาะ
เฮาสิบ่ตกน้ำโขงบ่น้องกะลอกเนาะ
โอ้ย หายห่วงเฮาน่ะ 100% เลย
แหมเฮากะ
แม่นเฮาก็หิวข้าวแล้วบัด
กินข้าวก็บ่มีแนวกิน
<laughs>
เดี๋ยวเราไปกินพร้อมอ้ายเพิ่นอ้ายเพิ่นสิเลี้ยงเด้
เดี๋ยวพ่อกินข้าวเด้อ
เพิ่นยังอยู่ตลาดอินโดจีนว่าซั่นแต่ตอนแม่นเพิ่นกำลังแล่นรถเข้ามาด่าน
อดเอาก่อนบ่เพิ่นบอกนะโอ้ ตอนนี้นะ เออ เดี๋ยวเบิ่งตลาดอินโดจีนก่อน
โอ้ยบ่ได้ไปทางนั้น
ฮะ
สิบ่ได้แวะละมั้งบ่
บ่ได้แวะบ่
จังว่าพังเบิ่งอ้ายเพิ่นสิพาไปแนวใดแล้วเราก็ยังบ่รู้
เออ
ไปเบิ่งติ
โอ้ยตื่นเต้นเด้ใจ
ข่อยนั้นนอนก็บ่หลับแต่เมื่อคืนนี่พุ่นข่อย
พี่น้องเอ้ย นอนบ่หลับ
โอ้
โอ้ย
ฝันไปฮอดเสียดายแล้วไปก่อนแล้ว
ไปก่อนแหละเนาะ
มื้อนี้สาวลาวสิไปหาหนุ่มไทยเด้อพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็นอนบ่หลับอยู่เพราะว่าคิดเห็นเนาะคิดเห็น FC ทางฝั่งไทยเด้หลายๆคนอยู่ทางจังหวัดอุบลขอนแก่นบ่หยังหั้นนะ
โอ้
ก็ทั่วประเทศไทยนั่นแหละทุกจังหวัดเนาะ
หลายคนบ่ เพิ่นว่า
ก็เลยคิดแล้วคิดอีกคิดฮอดเพิ่นคิดคือสิพ้อสิหยังหั้นนะ
เพิ่นสิมาหาเฮาอยู่บ่เนาะ
แม่น เพราะว่าเคยคุยกันอยู่แต่ว่ามันก็ติดต่อกันบ่ได้ช่วงนี้ก็
เออ
จั่งใดก็ ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่าแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าซิมลาวเรานี่เพิ่นให้ลงทะเบียนช่วงนี้เนาะ
แม่นแม่น
เพราะว่าเป็นบล็อกกันเองก็หลายคนอยู่พี่น้องบ่ว่าแต่ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะคนลาวเราเองเพิ่นก็ติดต่อบ่ได้ก็มีเป็นบางคน25กับ69พุ่นนะ
รอรถรอรถพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ได้โอ้ย
ไส
รอรถมันดิ
รอรถ
ใครแน่แต่มื้อนี้อากาศบ่หนาวพี่น้องเอ้ยธรรมดาอยู่อากาศมื้อนี้บ่หนาวบ่ร้อนหากจักแลตอนนั้นเที่ยงๆจักว่าสิร้อนเพิ่นบ่จักพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเฮาไปทางฝั่งไทยนี่ก็ บ่ฮู้ว่าอากาศบ้านเพิ่นสิคือบ้านเฮาบ่เนาะบ่น่ะเนาะ
แต่เก่าสิบ่ค่อยหนาวถ้าเป็นกรุงเทพ
ว่าเฮาเลยใส่เสื้อโอ้ยบักใหญ่เลยมามื้อนี้
แม่น <laughs>
<laughs> ใส่เสื้อตัวที่แบบอุ่นสุดเลยมามื้อนี้ใส่เสื้อสุดไปหาหอยนั่นแหละบ่นาย
<laughs> ข้อยเว้าแล้วสุดไปเที่ยวกับไปหาหอยมันอันเดียวกัน <laughs> อันเดียวกัน
อันเดียวกัน โอ้ยทุกคนเอ้ยเฮาก็ไปก็คิดว่าสิไปนอนคืนหนึ่งเด้อเนาะ ไปค้างคืนหนึ่ง จังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเข้าติดตามในเด้อทุกคนเลยเนาะ
ทั้งสองบานะแน่พี่น้องเอ้ยบานะคนเดิม
โดยส่งวานาพร้อมเด้อนี่เด้พี่น้องเอ้ย
ผากแน่เด้อพี่น้องเด้อไปครั้งแรกเด้อนี่กับแม่มินตาแต่บานะก็ไปหลายปีแล้ว10 กว่าปีคือว่าหั่นแหละ
เพิ่นไปเรื่อยอยู่อันนี้เนาะ
แม่น ก็ยังพอได้อยู่ ยังพอจำคำได้อยู่ดอก
จำคำมานะภาษาไทยบ่
แม่น
เฮาก็เว้าภาษาเฮาก็ได้ตัว
ได้
เนาะ โอ้เซยๆได้น้องก็ลอกเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ทางเฮานี่ตื่นเต้นต่างเพิ่น <laughs> เพิ่นสิไปพ้ออะนะแฟนเพิ่นครั้งแรกเนี่ยเพิ่นสิคิดจังใดเนาะได้รถมาแล้วพี่น้องเอ้ย รถก็คันแรกเลยพี่น้องเอ้ยคันทำบิดเลยเนาะเพราะว่าเฮาก็มาแต่เช้าๆพี่น้องเอ้ยออกรถตั้งแต่5 โมงกว่าเพราะว่าเพื่อมารอเฮ็ดบัตรเฮ็ดหยังเนาะก็พากันออกรถแต่เช้าออกรถแต่เช้าๆเพื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่หมอกยังตกอยู่บ้านแม่น้องมินตาพากันเดินทางมาเมื่อเช้านี้ ทุกคนเตรียมขึ้นรถพี่น้องบ้านนี่รถคันแรกเนาะ รถคันแรกเลยทุกคนเลย
โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ กำลังสิขึ้นรถพี่น้องเอ้ย
ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วทุกคนเลย ตอนนี้อยู่ในรถเนาะน้องกะเลาะ กำลังสิข้ามอันน่ะขัวมิตรภาพไทยลาวพี่น้องเลย
มันบ่อิ่มแล้วนะนม
อันไหน
ว่าบุญจันทร์บ่อิ่มแล้วนม
โอ้เพิ่นกินนม <laughs> น้องบุญจันทร์เพิ่น
เอ้ฟังโกง
โอ้หอดแม่น้ำโขงแล้วพี่น้องเลย
แม่น้ำโขงแล้ว
<laughs> ทางอ้ายเพิ่นก็โทรนำตลอดเนาะ
แม่
น้องกะลอกใส่ซิมไทยหรือว่าตอนนี้
ยังบ่ได้ใส่
ยังไม่ใส่คือยังโทรได้อยู่เนาะ
ได้แล้ว
โอ้
ได้ยังได้ชำนี่น่ะ
โอ้ แม่น้ำโขงถือว่างามเลยพี่น้องเลยตอนเช้าเนาะ อายน้ำยังอันนั้นอยู่พี่น้องเลย <laughs> อ๋อ
อยู่หน้าด่าน
โอ้ โอ้ทางอ้ายเพิ่นน่ะรออยู่ทางพุ่นแล้ว อ๋องามเลยพี่น้องเลย
ว่ายื่นเติบแหละตอนนี้ล่ะ
อันใด
มันแบตนี่
โอ้
ว่านี่8 โมงยัง90วันนี้ยัง90ปลาย บ่ได้หลินมันเนาะ
มานำกันวันนี้ก็10 คนพี่น้องเอ้ยพากันเฮ็ดบัตรขาว
แม่น
8 คนเนาะ
แม่น
เฮ็ดบัตรขาว8 คน เพราะว่าน้องกระลอกเพิ่นกับอันน่ะแม่เสี่ยวเพิ่นน่ะมีบัตรผ่านแดนแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่สลับ
ทางอันน่ะ น้องกระลอกแล้วก็ทางครอบครัวนี่ก็ยังบ่เคยพากันข้ามฝั่งไทยจักเทื่อทุกคนเลย
จังใดเฮา
<laughs> แม่น้องมินตานี่ก็ไปอยู่แต่ว่า ไปฮอดแต่แถวมกคือกันเนาะก็แต่โดนแล้วก็
จ้าเด้อ
บ่ได้มาหานะทุกคนเลย วันนี้ก็โอ้ถือว่าโอกาสดีได้มา เยี่ยมยามพี่น้องทางฝั่งไทยจังใดก็ฝากทุกคน ติดตามรับชมในเด้อทุกคนเลยเนาะทางเฮาก็ ไปพร้อมทีมงานหลายๆได้มาเนี่ยเป็น10 คนทั้งหมดพี่น้องเลย น้องก็เล่าคนนี้ก็เบิ่งยามใดก็ยังเฉยๆอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ทั้งใจเพิ่นพุ่นแล้วเนาะ จังใดก็สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเลยแม่น้องมิตาต้องขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ให้กำลังใจตลอดมา ไว้พบกันในคลิปต่อไปพบพ้อกันกับอ้ายเพิ่นเพราะว่ายังบ่เคยพบกันจักเทื่อพี่น้องเลยเฮานัดกันอยู่ที่ มุกดาหารเนาะน้องกระลอกตอนนี้เพิ่นเอารถมา รอรับทางเฮาแล้วพี่น้องเลย โอเคไปพบกันในคลิปต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี